สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงของชาวลัคนาราศีพฤศจิก ดูดวงแบบโหราศาสตร์ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ในวันในองศาที่หนึ่ง องศาที่หนึ่งดาวพฤหัสบดีจรฉากกับลัคนาก็มีโชคมีลาภจากบุคคลอื่น มีการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม มีโอกาสเปลี่ยนแปลงใน การงานให้ความสำเร็จแล้วก็ระยะนี้ในด้าน การงานนี่จะได้รับความก้าวหน้านะคะ จะได้เงินจากลูกหนี้ด้วยหาก มีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือการสนับสนุนที่ดีค่ะ เป็นช่วงที่คุณรู้สึกเบิกบาน มีความสะดวกสบาย มีความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นนะคะ มี โชคมีลาภจากความสำเร็จต่างๆนะคะ จังหวะที่มีการเปลี่ยนแปลง ชีวิตของคุณที่ดีขึ้นค่ะ จะได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจาก คนรอบข้างนะคะ แล้วก็ ในช่วง สามองศานะคะ ดาวอาทิตย์ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยติดอยู่ไม่ติดบ้านนะคะ จะต้องเดินทางไปตัวนู้นตัวนี้บ่อยๆ อาจจะมีการเดินทางติดต่อคบค้าสมาคมต่างๆกับคน รอบข้างนะคะ ในการงาน และก็มักจะมีปัญหาขลุกขลักเกี่ยวกับ เรื่องของการพบปะผู้คนนะคะ ที่เดินทางเข้ามานะคะ มีช่วงที่กลุ้มอกกลุ้มใจอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่มาก มักจะอยู่ไม่ค่อยติดบ้าน ตัวคุณเองนี่ก็จะมีการขยับขยายในเรื่องของการงาน ก็จะมีการพัฒนาตัวเองค่ะ การงานของคุณก็จะเพิ่ม เขาเรียกว่าจะทดสอบความสามารถของคุณให้มาก ให้ระวังนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับความขัดแย้งกับเพศตรงข้ามนะคะ ราหูจรทับลัคก็คือให้ระวังความดื้อรั้นของคุณให้มากๆด้วยค่ะ มีแนวโน้มว่าจะไม่ค่อยรับฟังความรู้สึก ไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะคะ บางทีตัวคุณเองอาจจะใช้อำนาจมากเกินไปกับคนรอบข้างนะคะ ยังไงแล้วก็ขอให้คุณระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองให้ดีค่ะ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง มีเรื่องให้ขึ้นลงขึ้นศาลได้นะคะ ดาวอังคารจรฉาก ให้ระวังเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ โรคเก่ากำเริบ ปวดแข้งปวดขา หรืออาการเดิมๆที่คุณเคยเป็นค่ะ ลูกน้องบริวารอาจจะก่อความวุ่นวาย หรือจุกจิกกวนใจ ให้คุณต้องไปแก้ไขปัญหานะคะ บางทีเรื่องเกี่ยวกับหนี้ สินนี่อาจจะทำให้คุณรับปากใครไว้แล้ว ก็ อย่าเขาเรียกว่าอย่าผิดคำพูดก็แล้วกันนะคะ ดาวศุกร์เล็งชีวิตก็อาจจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบ้าง ด้านทรัพย์สินเงินทองก็จะมีความสะดวกสบายค่ะ รวมไปถึงด้านความสัมพันธ์กับคนรักในด้านใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็ เขาเรียกว่าความรักไม่ค่อยโดดเด่นเงียบๆกันไปนะคะ มีปัญหาจุกจุกจิกจิกค่ะ มีอะไรก็อภัยให้กันสำหรับคนที่ไม่มีคู่หรือคนที่คุยคุยกันอยู่นะคะ ตัวคุณเองก็อาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเหนื่อยๆนายๆกับคู่ครองของคุณ แต่ก็ไม่มากค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดดาวศุกร์ จรผ่านไป ความรู้สึกนั้นก็หายไปเองนะคะ อย่าไปเครียดกับชีวิตให้มากนะคะ ห้าองศาดาวพลูโตพักอาจจะมีความรู้สึกอยากจะพัฒนาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการงานของคุณด้วยนะคะ คุณมีปัญหาคุณสามารถแก้ไขให้มันโล่งโปร่งสบายได้นะคะ คนพฤศจิคุณเป็นคนที่เป็นนักแก้ปัญหานักวางแผนอยู่แล้วค่ะ อาจจะมีการถกเถียงขัดแย้งกับผู้ใหญ่บ้างก็ขอให้คุณลดลาวาศอกลงบ้างนะคะ ตัวคุณเองนั้นเป็นคนที่ บางครั้งจะเป็นคนวิตกกังวล ค่าใช้จ่ายอาจจะรู้สึกว่าใช้จ่ายเกินตัวถึงขั้น ตะหนี่ทีเหนียวกับตัวเอง อาจจะหมดเปลืองไปกับบุคคลอื่น อาจจะหมดเปลืองไปกับคู่ครองคนรักหรือ บริวารก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤศจิกคะ ยังไงแล้วเดือนพฤษภาคมนี้ก็ขอให้คุณโชคดีเกี่ยวกับการงาน การเงิน แล้วก็ความรัก แล้วก็ขอให้คุณมีสติในการใช้ชีวิตประจำวันของคุณให้มากๆ การที่คนเรา จะดำเนินใช้ชีวิตต่อไปให้ดีก็ต้องมีสติในทุกที่ทุกเวลาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ